สวัสดีครับ พบกับดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของ รุ่นของเครื่องบินรบ หรือ Generation ของ Jet Fighter ปัจจุบันนี้เครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดที่มีการใช้งานจะอยู่ในรุ่นที่ ห้า หรือ Fifth Generation แต่รู้ไหมครับว่าแต่ละรุ่นนั้นแตกต่างกันยังไง เครื่องบินรบรุ่นแรกๆนะครับเรียกว่า Generation Zero หรือ Generation ศูนย์ ก็เป็นเครื่องบินรบ ที่นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่พี่น้องตระกูลไรท์ได้มีการประดิษฐ์คิดค้นตัวเครื่องบินสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก เพราะฉะนั้นเครื่องบินรบในรุ่นแรกๆนี้จะมีลักษณะก็คือใช้เครื่องยนต์ใบพัด ไปจนถึงเครื่องยนต์เจ็ตในรุ่นแรกๆแล้ว ลักษณะของปีกของเครื่องบินก็จะเป็นปีกในแนวเส้นตรงนะครับตั้งฉากกับตัวลำตัวของเครื่องบิน ความเร็วของเครื่องบินในรุ่นนี้ก็จะบินได้แค่ความเร็วที่ต่ำกว่าความเร็วเสียงนะครับคือเป็นความเร็ว subsonic speed แล้วที่สำคัญคือทุกอย่างก็จะอยู่ในระบบเป็น manual เป็นส่วนใหญ่ นะฮะก็คือใช้ลักษณะของการบังคับแบบ mechanic นะครับเป็นหลัก ยังไม่มีระบบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุมการบินเกิดขึ้นในยุคนี้ ตัวอย่างของเครื่องบินรุ่นนี้ก็อย่างเช่นนะครับ Gloster Meteor นะครับหรือว่าเครื่องบินอย่าง มิก เก้า นะครับ เอฟ แปดสิบสี่ อย่างนี้เครื่องบินในรุ่นถัดไปเรียกว่าเป็น Generation หนึ่ง ในรุ่นนี้เนี่ยเครื่องบินก็มีการพัฒนามากขึ้นนะครับเครื่องบินรบในในรุ่นนี้จะมีปีกที่ลู่ไปทางด้านหลังหรือเรียกว่า swept wing นะก็จะไม่ใช่ปีกที่ตั้งฉากกับลำตัวของเครื่องบินอีกก็จะทำให้การบินนั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับบินได้เร็วขึ้นนั่นเอง และก็ยังมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นด้วยสำหรับเครื่องบินในรุ่นนี้หรือในยุคนั้น ก็คือมีความเร็วที่เรียกว่า transonic speed transonic speed คือความเร็วที่อยู่ในช่วงประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง มัค ก็คืออยู่ในช่วงใกล้ๆของความเร็วเสียงนั่นเอง เครื่องบินใน รุ่นนี้นะครับหรือในยุคนี้ก็จะมี ตัว เรดาร์นะครับซึ่งเป็นเรดาร์ในยุคแรกๆเกิดขึ้นมาทำให้สามารถที่จะตรวจหาเครื่องบินลำอื่นได้นะครับแต่ประสิทธิภาพยังต่ำอยู่และก็เป็น เครื่องบินในยุคแรกๆที่มีอาวุธนะครับก็คือจรวด missile นะครับซึ่งเป็นแบบอากาศสู่อากาศนั่นเอง ซึ่งต่างกับในยุคที่เป็นรุ่น Zero นะครับเพราะในยุคนั้นจะไม่มีจรวด missile เลยจะใช้แค่อาวุธปืนเท่านั้นที่เป็นอาวุธ เครื่องบินในรุ่นที่หนึ่งนี้นะครับหรือในยุคที่หนึ่งเนี้ยก็จะมี ตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องบิน มิก สิบห้า มิก สิบเจ็ด นะครับ เครื่องบิน เอฟ แปดสิบหก อย่างเงี้ย หรือว่า เอฟ เจ สี่ อย่างเงี้ยเป็นต้น สำหรับในยุคถัดไปก็คือยุค Generation สอง ในยุคนี้นั้นตัวเครื่องบินรบก็มีการพัฒนามากขึ้น มีการใช้ตัว After Burner เครื่องยนต์ที่เรียกว่า After Burner เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เอาความร้อนไป reheat นะครับ คือไปให้ความร้อนใหม่กับตัวไอพ่นที่ออกมาจากตัวเครื่องยนต์หลัก ก็จะทำให้นะครับไอพ่นตรงนั้นเนี่ยมีความดันเพิ่มขึ้น มีแรงขับเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เกิด thrust มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องบินนั้นสามารถที่จะบินเร็วนะครับ สามารถที่จะบินเหนือเสียงได้ก็คือเป็นความเร็วซูเปอร์โซนิกนั่นเอง เครื่องบินในยุคนี้นะครับจะใช้ after burner เป็นหลัก แล้วก็มีความสามารถในการบินเหนือเสียงนะครับ จะมีจรวด missile ที่มีความล้ำหน้ามากขึ้น ก็คือจะจรวด missile จะสามารถที่จะนะครับเล็งสู่เป้าหมายสู่เครื่องบินลำอื่นได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะมีการนะครับใช้ตัว missile เนี่ยเป็นหลักเลย จะไม่มีการใช้อาวุธปืนเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีดีกว่านะครับ ตัวอย่างของเครื่องบินในรุ่นที่สองนี้ก็อย่างเช่นเครื่องบิน เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ เอฟ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ มิก สิบเก้า นะครับ มิก ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะครับ หรือ Mirage สาม เป็นต้น พอมาในยุคถัดไปก็คือในยุคที่เป็น Generation สาม ในยุคที่สามนี้นะครับ ก็จะมีการพัฒนาตัวเครื่องบินรบเนี่ยให้สามารถใช้ระบบที่เรียกว่า บี วี อาร์ บี วี อาร์ ย่อมาจาก Beyond Visual Range ก็คือในการที่จะโจมตีเครื่องบินของข้าศึกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมองเห็นเครื่องบินข้าศึกนะฮะก็คือในตัวเครื่องบินรบเนี่ยจะมีระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัยนะครับระบบเรดาร์ที่ก้าวหน้าสามารถที่จะเห็นเครื่องบินนะครับเครื่องบินของข้าศึกได้ในระยะไกลมากกว่าในระยะที่สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเห็นข้าศึกนะครับแล้วก็สามารถที่จะล็อกเป้านะฮะความสามารถในเรื่องของ lock down and shooting นะครับก็จะสามารถทำให้เครื่องบินชนิดนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นตัวเครื่องบินของข้าศึก ก็เพียงแค่เห็นจากเรดาร์ก็สามารถล็อกเป้าแล้วยิงจรวด missile เข้าสู่เป้าหมายได้นะครับอันนี้ก็เรียกว่า บี วี อาร์ นะแล้วก็ยังมีนะครับสมบัติในด้านเรดาร์นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับเครื่องบินในยุคที่สามนี้นั่นเอง ตัวอย่างของเครื่องบินในยุคที่สามนี้ก็ได้แก่เครื่องบินอย่างเช่น เอฟ สี่ นะครับของบริษัท McDonnell Douglas นะครับ ซึ่งในสมัยสงครามเวียดนามเนี่ย นะครับ ใน ในอาเซียนของเราเนี่ยก็มีนะครับการสู้รบและใช้เครื่องบินชนิดนี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวอย่างของเครื่องบินในยุคนี้อีกก็เช่นมิก มิกยี่สิบเอ็ดนะครับที่มีการพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็มิกยี่สิบสาม มิกยี่สิบห้าเป็นต้น มาในยุค Generation สี่ ในยุค Generation สี่เนี่ยประสิทธิภาพของเครื่องบินเนี่ย ก็จะสูงขึ้นนะครับสมรรถนะต่างๆของเครื่องบินรบในยุคที่สี่เนี่ยจะสูงกว่ายุคที่สามแต่ว่าลักษณะของพัฒนาการก็จะคล้ายๆกับในยุคที่สามก็คือระบบอย่างเช่น วี วี อาร์ เนี่ย นะครับก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นเรดาร์จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นสามารถที่จะ เห็นเครื่องบินข้าศึกในระยะที่ไกลมากขึ้น ความสามารถในการที่จะล็อกเป้านะครับจะสูงขึ้นมีความแม่นยำมากขึ้น ระบบควบคุมเครื่องบินเนี่ยก็จะเป็นระบบในด้านของอิเล็กทรอนิกส์นะครับคอมพิวเตอร์มากขึ้น การควบคุมก็จะเป็นลักษณะของ Fly by wire นะครับก็คือใช้ นะฮะคอมพิวเตอร์มาควบคุมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับการ นะครับเคลื่อนที่หรือว่านะครับการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับอะไรต่างๆที่อยู่ในการควบคุมของเครื่องบินก็จะใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับมีความคล่องตัวที่สูงมากนะครับสามารถที่จะทำ บินในท่าทาง ที่นะครับอย่างเช่นบินกลับหัวนะครับหรือว่าบิน ตีลังกานะครับทำอะไรได้มากขึ้นรวมถึงนะครับ มีความสามารถในการบินที่เพดานบินที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองตัวอย่างของเครื่องบินรบในยุคที่สี่นี้ก็คืออย่างเช่นเครื่องบิน มิกยี่สิบเก้า นะครับ ซูยี่สิบเจ็ด เครื่องบิน เอฟ สิบหก เอฟ สิบแปด เอฟ สิบห้า นะครับอย่างนี้เป็นต้นพอมาในยุคที่เป็นยุค Generation ห้า นะครับหรือ Fifth Generation เนี่ย ก็จะมีการใส่ความสามารถในเรื่องของการหลบหลีกเรดาร์เข้ามาในเครื่องบินยุคนี้ก็คือ Stealth Technology นั่นเอง Stealth Technology ก็คือเป็นความสามารถของเครื่องบินที่จะหลบหลีกเรดาร์นะครับโดยใช้การออกแบบตัวเครื่องบินเนี่ยให้มีลักษณะที่ไม่ นะครับมีเหลี่ยมหรือมีมุมนะครับมี ตัวลำตัวของเครื่องบินที่ให้มีลักษณะโค้งมน นะให้ลดการสะท้อนของเรดาร์ให้มากที่สุด หรือใช้วัสดุ ในการเคลือบผิวของตัวเครื่องบินเนี่ยให้สามารถที่จะดูดซับหรือดูดกลืนคลื่นเรดาร์ได้มากที่สุดนั่นเอง โดย นะครับเครื่องบินในยุคนี้นอกจากความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์แล้ว ก็ยังมีในเรื่องของเครือข่ายในการติดต่อนะครับหรือว่า network เครื่องบินในยุคนี้เนี่ยสามารถที่จะแชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับอย่างเช่นเครื่องบินลำหนึ่งบินไปเจอข้าศึกนะครับก็สามารถส่งข้อมูลข่าวสารเนี่ย นะให้กับเครื่องบินลำอื่นได้ด้วย สามารถแชร์ตำแหน่งความเร็วนะครับสภาพแวดล้อมทุกอย่างเลยให้กับเครื่องบินลำอื่นที่อยู่ในในในยุคเดียวกันนะครับในรุ่นเดียวกันเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นมันจะเปรียบเสมือนว่าการมีเครื่องบินนะ แทนที่จะเครื่องบินนะครับในอดีตเนี่ยถ้าสมมติไปเห็นเจอข้าศึกเนี่ยก็จะเห็นอยู่ลำเดียว อาจจะมีการแจ้งผ่านทางวิทยุ แต่ว่าข้อมูลไม่สามารถแชร์ได้ แต่ลักษณะของเครื่องบินในยุคที่ห้าเนี่ยจะทำงานเป็นเครือข่ายนะครับ แล้วไม่ใช่เครือข่ายเฉพาะใน ตัวของตัวเครื่องบินเท่านั้นยังส่งข้อมูลข่าวสารแชร์ไปสู่ ไม่ว่าจะเป็นในกองทัพภาคพื้นดินหรือในนะครับกองทัพเรือ นะครับหรือแม้กระทั่ง ในฐานทัพในกองบัญชาการได้หมดเลย ตัวอย่างในรุ่นนี้นะครับก็อย่างเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ เอฟ สามสิบห้า นะครับหรือ ซู ห้าสิบเจ็ด หรือของประเทศจีนก็คือ เจ ยี่สิบ นั่นเอง ส่วนในยุคที่หกนะครับ Generation หก เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องบินที่ยังไม่มีการผลิตออกมาจริงๆนะครับมีออกมาเป็นแค่คอนเซปต์ หรือว่าเป็นแค่ไอเดีย หลักๆแล้วเครื่องบินในรุ่นที่หกนี้ นะครับก็จะมีสมบัติ แน่ๆเลยก็คือเรื่องของ Stealth นะครับซึ่งจะต้องเอ่อ นะครับจะต้องดีกว่าเดิมในเรื่องของเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมในเรื่องของอาวุธนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธประเภท Hypersonics นะครับก็คือมีความเร็วเหนือเสียงมากกว่าเสียงถึง ห้าหก เท่าอย่างน้อย นะครับแล้วก็มีความสามารถในเรื่องอื่นอย่างเช่นในเรื่องของการแชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องของการควบคุมใช้ระบบคอมพิวเตอร์ใช้ระบบ Artificial Intelligence เข้ามา ทุกอย่างเลย นะฮะอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์สำหรับในเครื่องบินใน รุ่นที่หกนะครับยังไม่มีการผลิตจริงนะครับแต่อย่างของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่าจะเครื่องบินรุ่นนี้ก็จะออกมานะครับภายในปีนี้หรือปีหน้าที่จะเป็นตัวต้นแบบเป็น prototype ออกมานะครับแล้วก็กว่าจะทดสอบผ่านการ นะครับ ทดสอบจนผ่านเรียกว่ากว่าจะผลิตออกมาขายนะครับออกมาใช้งานได้จริงๆก็คงอีก หลายปี เครื่องบินในแต่ละยุคเนี่ยไม่ได้มีช่วงระยะเวลาของแต่ละยุคที่เท่ากัน นะครับโดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยจะใช้เวลานานแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยเนื่องจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยมันไปอย่างเร็วก็เราจะเห็นว่าแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยจะเริ่มแคบลงแคบลงนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของราคาของตัวเครื่องบินนั่นเอง ถ้าเรา นะครับรู้ในเรื่องของราคาจะพบว่าราคาของเครื่องบินรบในยุคปัจจุบันนั้นแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ นะครับแพงจนกระทั่งเครื่องบินลำหนึ่งมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญ นะครับหรือไม่ต่ำกว่าประมาณ สามพัน ล้านบาทไทยเนี่ย นะเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยตกเนี่ยถือว่าเป็นการสูญเสียอย่าง อย่างใหญ่หลวง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จำนวนของเครื่องบินก็ในการที่จะจัดซื้อก็ต้องน้อยลงเพราะว่า แต่ละลำมีมูลค่ามหาศาลนั่นเอง นะครับแต่เรื่องของประสิทธิภาพนั้นแน่นอนนะครับว่าก็จะต้องดีกว่ารุ่นก่อนๆก็ต้องชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าสมมุติว่าถ้าอยากจะได้รุ่นไหนมาใช้งานในกองทัพเนี่ยก็ต้องดูนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็รุ่นที่ดีที่สุดก็จะดี นะครับแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆนั่นเอง ครับ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบในเรื่องของดร.ก๊อฟเรื่องเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ